สวัสดีครับผมเรื่องหมาหมาวันนี้ผมจะเอาข้อความหรือว่าคำถามจากโซเชียลนะครับผมมาทำเป็นคลิปกัน ถ้าใครที่กำลังติดตามนะครับผม EP 1 EP 2 ตอนนี้ EP 3 แล้วนะครับสำหรับหัวข้อแรกนะครับผมจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับสำหรับ EP นี้นะครับผมจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความลับของน้องหมาที่หลายคนอาจยังไม่รู้ครับถ้าใครที่ชอบสาระดีๆเพลินๆฟังสบายๆแบบนี้นะครับผมต้องกด Subscribe เอาไว้นะไปฟังหัวข้อที่ 1 กันเลยครับ หัวข้อที่1นะครับผมน้องหมาเขาไม่ได้เห่ามั่วซั่วนะเขาสื่อสารได้จริงๆหลายคนคิดว่าน้องหมาเห่ามั่วเห่าทุกเรื่องแต่จริงๆแล้วทุกเสียงเห่ามีความหมายทั้งหมดนะครับบางเสียงนะครับผมเป็นการเตือนว่ามีคนมาหน้าบ้านเราบางเสียงนะครับผมก็คือแย่งของกัน เห่าคูอะไรพวกนี้นะครับผมก็คือว่าของของฉันอย่ามาแย่งหรือบางทีก็เป็นเสียงที่แบบเบื่อเสียงแบบคนเหงาอะไรแบบนี้หรือแบบว่าแม่หนูเบื่อแล้วพาไปเดินเล่นหน่อยบางบ้านนะครับผมถ้าเจ้าของเข้าใจในการเห่าของน้องหมานะครับจะรู้เลยว่าน้องต้องการอะไรเห่าแบบไหนแบบตื่นเต้นหรือว่ากลัวเพราะเสียงของน้องหมานะครับผมทุกครั้งมันจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน2นะครับผมน้องหมาเนี่ยจำกลิ่นของคุณพ่อคุณแม่ได้ตลอดชีวิตจริงไหมสำหรับสุนัขนะครับผมเขาใช้กลิ่นจำมากกว่าตาน้องอาจจะลืมหน้าของคุณตอนแก่แต่กลิ่นของคนนะครับผมไม่มีวันลืมแน่นอนบางเคสนะครับผมเราเล่นกับน้องหมาเนี่ยไม่ได้บ่อยใช่ไหมครับสมมุติว่าญาติมาที่บ้านบ้างอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าพอเขารู้สึกว่าเขา happy เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมาเล่นกับน้องเขาอีกครั้งหนึ่งเขาก็ยังจำกลิ่นของเราได้อยู่บางกลิ่นนะครับผมก็คือความรักความปลอดภัยความทรงจำดีๆที่เรามีให้กับน้องหมาบางตัวนะครับผมขอแค่ได้กลิ่นเสื้อผ้าของเราเนี่ยเขาก็รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยแล้วนี่แหละครับผมคือความรักที่เรามีให้เขานะครับเขาก็จะจำกลิ่นเราได้ดี 3ครับผมหมารู้หรือเปล่าว่าเรากำลังอารมณ์ไม่ดีสุนัขนะครับผมเขามีเซนส์แรงมากเขาจะจับได้ถึงพฤติกรรมของเราและน้ำเสียงของเราทั้งกลิ่นเหงื่อหรือแม้แต่จังหวะหายใจของเราถ้าเรากำลังเศร้าเครียดหรือว่าร้องไห้มันจะเข้ามานั่งข้างๆเข้ามานั่งใกล้ๆเพื่อปลอบเราเหมือนจะบอกว่าแบบไม่เป็นไรนะฉันอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับบางตัวนะผมเอาหน้ามาใกล้ๆเลียมือเลียเท้าอะไรประมาณนี้น้องหมาครับผมอย่างที่เรารู้กันว่าน้องเขาไม่ได้พูดได้เหมือนคนใช่ไหมครับผมแต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือพฤติกรรมที่เขาจะทำให้กับเราปลอบเราอะไรอย่างนี้เราก็จะรู้สึกได้เองครับข้อ4ครับผมน้องหมาเนี่ยฝันเหมือนคนหรือเปล่าเวลาน้องหมาเขาหลับอยู่ดีๆนะครับผมหางกระดิกหูกระดิกอะไรแบบนี้หรือเสียงคางแบบเบาๆแบบ <laughs> นั่นแหละครับผมน้องหมาตอนหลับอยู่แสดงว่าเขากำลังฝันอยู่นั่นเองนักวิจัยเนี่ยครับผมบอกไว้เลยนะครับผมน้องหมาจะเข้าสู่ช่วงฝันได้นะเหมือนคนเหมือนกันก็คือตอนช่วงที่เขาหลับลึกๆนั่นเองซึ่งเป็นช่วงที่น้องนะครับผมกำลังสร้างความฝันเลยบางตัวนะครับผมอาจจะกำลังฝันว่าฉันกำลังวิ่งอยู่ฉันกำลังไล่ลูกบอลอยู่นะครับก็เป็นไปได้หรือบางทีนะครับผมฝันว่าได้เจอเจ้าของ วิ่งเข้ามาเล่นกันกอดกันวิ่งไล่กันประมาณนี้แต่ในช่วงที่น้องหมากำลังหลับอยู่เนี่ยก็อย่าไปปลุกเขานะ <laughs> ไม่งั้นเขาก็จะตกใจแล้วก็ตื่นมาเนี่ยงงเอ๊ะปลุกฉันทำไมประมาณนั้น5ครับผมสุนัขเนี่ยแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเราพูดได้ไหมน้องหมานะครับผมหูดีขนาดนั้นได้ยินอยู่แล้วครับ <laughs> แต่ว่าแบบบางทีก็แกล้งเป็นไม่ได้ยินเพราะว่าแบบก็ไม่ได้อยากจะทำตามหรือไม่ได้อยากจะหันหน้าไปประมาณนั้นโดยเฉพาะนะครับผม keyword อะไรที่แบบไม่อยากจะทำเลยเช่นหวีขนกันกินยานะครับอาบน้ำอะไรแบบนี้พอได้ยิน keyword พวกนี้นะครับผมก็จะทำเป็นแบบเหมือนไม่ได้ยินอะไรแบบนี้บางทีนะครับผมแกล้งเมินหน้าหนีทำเป็นไม่สนใจแต่ลองเอาพวกขนมหรือว่าของที่เขาชอบเมื่อไหร่นะครับผมโอ้โหหันควับอย่างไวเลยสุนัขปอมนะครับผมฉลาดมากฉลาดจนกระทั่งว่ารู้ว่าคำสั่งอะไรที่ฉันอยากทำหรือไม่อยากทำประมาณนั้นครับแต่ถ้าถามว่าน้องเขาได้ยินไหมได้ยินอยู่แล้วครับสุนัขหูดี 6 ครับผมน้องหมาใช้จมูกแทนสมองเวลาเดินสำรวจสำหรับสุนัขครับผมกลิ่นคือทุกอย่างมันมองโลกทั้งหมดด้วยจมูกของเขาไม่ใช่ตานะสมมติมีเสาไฟธรรมดาธรรมดานะครับผมเวลาน้องหมาเขาไปดมนะครับผมเขาได้กลิ่นทุกอย่างเลยเช่นกลิ่นหมาตัวอื่นกลิ่นอาหารกลิ่นคนที่เดินผ่านมาเมื่อกี้นี้พูดง่ายๆก็คือเรื่องราวของน้องหมาทั้งหมดในชีวิตเขานะครับผมมีแต่เรื่องที่มองไม่เห็นทั้งนั้นเลยแต่รับรู้ได้ดีผ่านกลิ่นของเขาเพราะฉะนั้นนะครับผมเวลาพาน้องหมาออกไปเดินเล่นสวนสาธารณะเขาจะดมนู่นดมนี่นะครับผมมันก็คือโลกของเขาโลกในจินตนาการของเขาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเร่งเขาอย่าเพิ่งไปดึงเขาปล่อยเขาดมไปมันจะทำให้สุนัขนะครับผมอัธยาศัยดีเหมือนเราเปิดหนังสือพิมพ์อ่านทุกเช้าอะครับผมน้องหมาเขาก็จะอารมณ์แบบนั้นแหละ7ครับผมน้องหมาเขารู้นะว่าคนไหนเป็นคนดีหรือว่าคนไหนเป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจเคยไหมครับผมที่น้องหมาอยู่ดีก็เห่าคนบางคนแบบไม่มีสาเหตุหรือว่าสนิทกับคนง่ายเลยแบบไม่มีสาเหตุจริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่มีเหตุผลนะครับผมแต่มันสามารถจับพลังงานในร่างกายของคนคนนั้นได้ท่าทางต่างๆนะครับผมน้ำเสียงหรือว่ากลิ่นฮอร์โมนถ้าคนคนนั้นนะครับผมมีความกังวลกลัวหรือมีพลังลบๆน้องหมาจะระวังตัวโดยอัตโนมัติเลยมันเหมือนมีเรดาร์จับพลังงานในตัวครับเพราะงั้นนะครับผมน้องหมาของคุณที่ไม่ชอบใครโดยเฉพาะเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เรายังมองไม่เห็นอยู่ก็ได้นะครับน้องหมานะครับผมเขามีฝั่งมือถนัดขาถนัดเหมือนกันกับคนหรือเปล่าจริงนะครับผมนักวิจัยเคยสังเกตหมาแต่ละตัวนะครับผมจะมีขาข้างที่เขาใช้บ่อยที่สุดบางตัวถนัดขวานะครับผมใช้ขาขวาเกาใช้ขาขวาปัดของอะไรแบบนี้บางตัวถนัดซ้ายนะครับผมใช้ขาซ้ายเตะถีบ <laughs> ประมาณนี้ใครมีหมาอยู่ที่บ้านนะครับผมลองสังเกตดูนะสนุกดีนะบางทีน้องก็ใช้ขานั้นขานี้นะครับแล้วคุณจะรู้เลยครับผมว่าน้องหมาเนี่ยถนัดซ้ายหรือว่าถนัดขวาข้อ 9 ครับผมสุนัขเข้าใจคำพูดคนได้มากกว่าที่คิดอย่าคิดว่าน้องเข้าใจได้แค่เสียงนะครับผมแต่จริงๆแล้วน้องเข้าใจคำพูดของคนได้จริงๆบางตัวนะครับผมเข้าใจคำได้มากกว่า100คำเป็น keyword สั้นๆยกตัวอย่างเช่นไป นั่ง กิน เที่ยวนะ อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่สิ่งที่ทำให้สุนัขเข้าใจมากกว่า keyword พวกนี้ก็คือน้ำเสียงของเรา ถ้าเราพูดเสียงแข็งครับผมน้องจะรู้ว่าเราดุแต่ถ้าเป็นน้ำเสียงพูดแบบอ่อนๆอะไรแบบนี้น้องก็จะคิดว่าเรากำลังชมเขาอยู่ เห็นไหมครับผมว่าน้องหมาจับอารมณ์จากเสียงของเราได้มากกว่าคนอีก ข้อ 10 ครับผมสุนัขรู้ว่าเราคือของมัน อาจจะงงใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง หลายคนนะครับผมคงจะคิดว่าน้องหมาเห็นเราเป็นเจ้านายใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะครับผมมันเห็นว่าเราเนี่ยเป็นฝูงของมัน มันไม่ใช่แค่รักเราครับผมแต่มันรู้สึกว่าเราคือบ้านของมัน เพราะงั้นครับผมมันถึงตามเราไปทุกที่เลย เฝ้าเวลาเรานอนนะครับผมหรือว่ารอหน้าประตูเวลาเราออกไป มันไม่ได้กลัวเราหายครับผมแต่ว่ามันคิดถึงทุกครั้งที่คุณกลับบ้านครับผมแล้วเห็นว่าน้องหมาเนี่ยดีใจหางกระดิกติ๊กติ๊กติ๊กนั่นแหละครับผมคือความรักที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง สรุปสั้นๆท้ายคลิปครับผมน้องหมาเนี่ยไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงนะ แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนแท้ของเราจริง ๆ เพื่อนที่ไม่ได้พูดมากครับผมแต่ว่าเข้าใจเราทั้งหมด บางทีนะครับผมน้องหมาไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเลยครับผมแค่ความรักแล้วก็เวลาที่มีให้เขาแค่นั้นเองครับผมสำหรับใครนะครับผมที่กำลังตามหาน้องหมาแบบนี้นะครับผมฟาร์ม Heropom นะครับเปิดทุกวันเลยตั้งแต่9โมงเช้าถึง5ทุ่มฟาร์มอยู่ลาดพร้าว101ซอย46 ใกล้ๆนี่เองครับถ้าท่านใดอยากชมภาพน้องๆ ชมวิดีโอน้องๆก่อนใครนะครับผมอย่างแรกเลยก็ต้องกด Subscribe ก่อนในช่องนี้ เสร็จแล้วเราจะมีกลุ่ม LINE Official นะครับผมสำหรับลูกค้าที่จะเข้าไปในนั้น จะได้เห็นน้องหมาก่อนใครสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มีหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์มากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมินิบิชองนะครับผมมอลทีสนะครับผมปอมเมอเรเนียน French Bulldog Yorkshire Terrier Maltipoo โคตอน พุดเดิ้ลทั้งหมดนี้นะครับผมสามารถทักมาหาแอดมินของเราที่ฟาร์มได้เลยครับ LINE @heropom นะครับผมหรือจะโทรมาเลย 0834655365 ครับสำหรับ EP 4 นะครับผมให้เราติดตามกันเลยครับผมว่าจะมีหัวข้ออะไรที่เราจะมาพูดคุยกันอย่าลืมติดตามกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย